เอาครับพี่น้องซ่อมเสร็จกลับมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่า ผมเปลี่ยนตัวใดแด่นะครับ ครับพี่น้องที่เปลี่ยนนะครับที่รั่วก็จะมีข้างนี้นี่รั่วซีลล้อนะครับ ข้างนี้รั่วซีลล้อข้างนั้นรั่วซีลเพลาตั้งแต่ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับซีลล้อซีลเพลาตั้งนะครับ ด้านนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยคือกันนะครับด้านนั้นก็เปลี่ยนทั้งซีลล้อและซีลเพลาตั้งนะครับเพราะว่าได้รื้อออกครั้งเดียวก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับไปซื้ออะไรมานะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับพี่น้องรวมค่าอะไรแล้วก็ค่าสร้างนะครับตกอยู่ 3,900 บาท นะครับ นี่แหละ ที่แรกว่าสิบ่ได้เปลี่ยนปลอกนะครับปลอกหุ้มซีลมันได้เปลี่ยนทุกตัวเลยเด้อพี่น้องผู้ใดรื้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันขึ้นสนิมนะครับคือผมเฮ็ด คลิปสั้นลงหั่นล่ะ นะครับ นี่แหละ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับที่จะขาดบ่ได้เลยคือตัวระบายไอเขาเนี่ยพี่น้องอย่าให้มันหูน้อยเด้อของผมมันหูน้อยนะครับ ผมได้เจาะบอม ลองหูไม้นะครับ เจาะหูไม้ให้หูใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ พยายามอย่าให้พวกขี้แมงยอดหรืออย่างไปอุดตันตรงปลายตัวนี้นะครับคันอุดตันก็ สิเฮ็ดให้ คานหน้าเฮารั่วได้คือกันนะครับ นี่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ้งนะครับรถซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่แหละ คันได้รื้อเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนไม่หมดนะครับทางในเพราะว่าคันเฮา ซีลล้อรั่วแล้วซีลเพลาตั้งบ่รั่ว บัดนี้ถ้าเฮาเปลี่ยนปุ๊บมันก็สิใหม่ก็ฟิตเนาะนะครับแล้วอันเก่าน่ะ ตอนที่เฮารื้อออกมาบางครั้งมันอาจสิมีบินมีแผลเล็กๆน้อยๆอาจสิเฮ็ดให้รั่วได้นะครับผมก็เลยจัดการเปลี่ยนใหม่เบิดเลย นะครับ แม่นบ่รั่วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทิ่มไว้นะครับเพื่อความสบายใจ เฮาจังสิบ่ได้รื้อรถหลายรอบนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาเว้าให้ฟัง เรื่องการดูแลรักษารถของผมก็สิสเต็ปประมาณนี้นะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับโอ้ลืมอันนึงนะครับพี่น้อง คานหน้ารถไถนะครับ เฮาใส่น้ำมันเกรดดีเท่าใดแห่งดีเด้อพี่น้องทนความร้อนได้เท่าใด แห่งดีนะครับเฮาใส่เกรดต่ำหลายมันสิเกิดความร้อนบนคานแล้วเกิดเป็นแรงดันนะครับ ล่าสุดตัวใหม่ที่ผมใส่เป็นน้ำมันเฟืองท้ายรถยนต์เกรดดีสุดเลยนะครับ เหตุผลที่ใส่น้ำมันเฟืองท้ายรถยนต์เพราะอะไรเพราะว่า พี่น้องสังเกตบ่ เฟืองท้ายรถยนต์มันทำงานหนักที่รอบจัดนะครับรอบจัด แต่รถไถเฮารอบบ่จัดถ้าเฮาเอาตัวนั้นมาใส่กับรถไถเฮามันสิดีนะครับ มันสิบ่เกิดความร้อนง่ายนะครับ นี่ล่ะแล้วมันก็สิพอระบายออกไอได้นะครับถ้าเฮาใส่เกียร์ต่ำหลายรถทำงานไปได้บ่กี่ชั่วโมงเกิดความร้อนในคานมันบ่ครับเกิดแรงดัน ดูเดือดแฮงนั่นครับมันเฮ็ดให้คานเรารั่วง่าย คานโอพวกซีลพวกล้ออย่างเรารั่วง่ายนะครับผมเลยเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนมาใส่คือยังตอนแรกๆที่ผมใส่เนาะผมใส่ของ บ่บอกยี่ห้อดอกบ่ได้ค่าโฆษณานะครับเกรดดีนะครับ ผมซื้อมาอายุหอยมันเป็นพันบ่นะครับ เป็นน้ำมันใส่กับเฟืองท้ายรถยนต์เลยนะครับ แล้วล็อตหลังมาเปลี่ยนล็อตนั้นมาผมมาใส่เกรดถือ นี่คือข้อเสียนะครับพี่น้องนี่แหละคันใส่ให้ใส่ตัวดีไปเลยนะครับ ส่ำนี้ละ